โอ้ย ไอ้เด็กพวกนี้เล่นแรงชะมัด ก็แค่อยากรู้จักเฉยๆเองนะ โอ้ย ดีนะหนีมาได้ แล้วใครมันยืนอยู่หน้าบ้านฟะ ไปดูสักหน่อยแล้วกัน โอ้โอ้เจ็บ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 
เอ่อ คือเราจะแอบเข้าบ้านเขาจริงเหรอครับ
นี่ ใครองใครแอบเข้าแค่สำรวจโดยละเอียดต่างหาก
ใครนะ
เออ
เอ่อ
เออเออเออไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับ
อ๋อ อืม เธอหน้าตาคุ้นนะเนี่ย เคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
เอาเปล่า <laughs> เปล่าเปล่านะเปล่า ไม่เคยไม่เคย
เออ แล้วนี่มาจากไหน
เออ เรื่องมันยาว
เรื่องมันยาว อ่า แล้วนี่มีบ้านอยู่หรือยัง
เออไม่มีขออยู่ด้วยได้ไหมล่ะ เออ
หอ เอ่อ
อืมอืมอืม
อืม อ่า ไหนๆก็อยู่คนเดียวอะนะ ก็ได้ ถ้าไม่ทำอะไรแปลก
เออแล้ว
ๆเอ่อ ส่วนนายน่ะ คือว่าบ้านฉันว่างอยู่แค่ห้องเดียวน่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะแนะนำบ้านร้างใกล้ๆนี้ให้ละกันทางนู้น
เอ่อ โอเคครับ
อืม ไปเดินรอไปดูก่อนก็ได้นะ เฮ้ย ไปไหน เฮ้ยเธอน่ะ
ไปด้วยสิ
เฮ้ย เธอกลับมา กลับมา
<laughs>
ส่วนเธอ ส่วนเธอ ส่วนเธอตามฉันมาแล้วกัน
อ่าอ่าโอเค
ปิดประตูให้ด้วย
จ้ะ
อ่าเธอก็อยู่ห้องนี้ไปแล้วกันนะ เออ ฉันตกแต่งห้องไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิ อืม แป๊บหนึ่งนะ วางพรมเหรอ เออ เออ วาง เออ โอเค โอเค วางงี้ เออ ปึ๊บ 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 จึ๊บ ปึ๊บ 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 อืม พอหรือยัง เออ ยัง โอเค เออ ฉันว่าผมห้องเธอเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าเธอหน้าตาคุ้นๆจริงๆนะเนี่ย
อ่า
อืม อ๋อ ไอเด็ก ฉันจำได้แล้ว ไอเด็กที่ไล่กระทืบฉันที่โลกใต้น้ำนี่หว่า คิดถูกคิดผิดวะที่ให้แม่งมาอยู่บ้านเนี่ย
เอ้ยเอามันก็ผ่านไปนานแล้วอ่ะตอนนี้ก็ อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็เออรักกันเข้าไปนะ
รักกันอะไม่น่ารักเลยอะ
เออเออใช่ เออ
ไม่ไม่อะเออ
เอ้า
แล้วแล้วไอเด็กหัวน้ำเงินนั่นล่ะ
ตายหาแล้ว
ก็ตรงดีนะ อ่า เล่ารายละเอียดให้ฉันฟังได้ไหม
อ่า
งั้นเหรอ น่าเศร้าจังนะ เอาล่ะ ฉันว่าฉันต้องไปทำงานแล้ว จะไปด้วยกันไหมล่ะ
อ่า ฉันคิดว่าฉันไปอยู่บ้านนายมันก็ ก็ควรไปแหละ อืม
อ๋อ โอเค